อุตส่าห์เข็นให้เรียนจนจบหวังจะให้ทำงานดีๆแต่ก็ไม่ทำดีที่พ่อแม่ตายซะก่อนไม่ต้องเห็นลูกสาวมาตกอับแบบเนี้ย
เราจะทำยังไงกันดีคุณ
พี่ว่าจะมาขอยืมเงินแกซะหน่อยอ่ะพี่จะขายบ้านหลังนี้
นี่มันเป็นสมบัติของพ่อกับแม่นะ
นางฟาง
พี่จะทำอะไรฉัน
คุณแน่ใจนะ ว่าวันนี้น้องสาวคุณจะมา
มันรับปากว่าจะมาเนี่ยนะดีนะเนี่ยที่มันยังไม่เปลี่ยนเบอร์มือถือ
คุณต้องพูดให้สำเร็จนะคะ ไม่อย่างนั้นน่ะเราสองคนต้องแย่แน่ๆ
อืม รู้แล้วนะ น้องสาวผมมันตกลงแน่นอน เพราะมันก็ร้อนเงินเหมือนกัน อ้าวฟางมาแล้วเหรอมามามานั่งก่อน พี่จะแนะนำให้รู้จักพี่ตวงพี่สะใภ้เรา
ทำไมเพิ่งจะมาแนะนำตอนนี้ล่ะคะ ตอนแต่งงานนี่พี่ไม่คิดจะเชิญฟางไปงานแต่งเลยด้วยซ้ำอะ
แกจะไปงานทำไมล่ะฟางในงานนี่มีแต่แขกที่เป็นเพื่อนที่บริษัทของพี่กับตวงทั้งนั้น
น้องฟาง น้องฟางทำงานอะไรอยู่เหรอคะ
ฟางเปิดร้านอาหารนะคะ
<laughs> เรียนจบปริญญาแต่ไปทำร้านอาหารตามสั่งดีที่พ่อแม่ตายซะก่อนไม่ต้องเห็นลูกสาวมาตกอับแบบเนี้ย อุตส่าห์เข็นให้เรียนจนจบ หวังจะให้ทำงานดีๆแต่ก็ไม่ทำ
ทำไมต่างจากคุณนักล่ะคะ คุณเนี่ยได้ดั่งใจพ่อแม่ทุกอย่าง เรียนก็จบคณะดีๆ ได้ทำงานบริษัทดีๆ
ฟางก็หัวไม่ดีอะครับไม่เอาอะไรสักอย่างวันๆก็มั่วสุมแต่กับเพื่อนเร็วๆ
ถ้าจะเรียกฟางมาด่า งั้นฟางกลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวสิฟางไม่เอานะพี่พูดเล่นอย่าน้อยใจไปหน่อยเลย วันนี้พี่ตั้งใจจะเลี้ยงข้าวฟางนะ ไปกินข้าวกันเถอะ จะได้คุยธุระกัน
น้องฟางคะ วันนี้พี่กรณ์เนี่ยเขาตั้งใจเลี้ยงอาหารดีๆให้กับน้องฟางเลย ดังนั้นน้องฟางคุยกับพี่กรณ์ดีๆ อย่าทะเลาะกันนะคะ
พี่กรณ์ วันนี้เราเสียเวลากันมามากแล้วนะ สรุปพี่เรียกฟางมาทำไมเนี่ย ไหนตอนแรกพี่บอกว่าไม่ให้ฟางมาเหยียบที่นี่แล้วไง พี่จำไม่ได้เหรอ
งั้นพี่ขอพูดตรงๆเลยนะฟาง พี่จะขายบ้านหลังนี้
ขายบ้าน นี่มันเป็นสมบัติของพ่อกับแม่นะ ไหนพี่บอกว่าพี่จะรักษาไว้ไง
ทำไมอะฟางไม่อยากขายหรือไงนี่อย่าทำตัวเป็นคนดีหน่อยเลยนะ หรือว่ากลัวว่าขายแล้วจะไม่ได้ส่วนแบ่ง
พี่กรณ์ ฟางไม่ได้อยากได้ส่วนแบ่งอะไรทั้งนั้นน่ะ แล้วฟางก็ไม่อยากขายบ้านด้วย บ้านหลังนี้มันเป็นชื่อฟางครึ่งหนึ่ง ถ้าฟางไม่ยินยอมอ่ะ พี่ก็ขายไม่ได้
นี่นางฟาง
เออ พี่กรณ์ ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็น เออน้องฟางเองก็ ใจเย็นๆนะคะ พี่ว่าน้องฟางลองคิดดูดีๆค่ะ ทำร้านอาหารน่ะรายได้มันก็ไม่ค่อยจะแน่นอนยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะคะ สู้เราเลยขายบ้านหลังนี้แล้วก็หารสอง น้องฟางเองก็จะได้เอาเงินไปใช้หนี้ด้วย พอดูแล้วท่าทางน้องฟางก็น่าจะกู้มาเยอะเหมือนกันนะคะ
พ่อแม่ตายไปไม่เท่าไหร่ ก็จะขายสมบัติแล้วอะ ฟังรับไม่ได้อะ ถ้าพี่จะขายบ้านหลังนี้อะพี่ก็ไปฟ้องศาลเอาเลยกัน
เอาไงอะ เฮ้ย
เฮ้ย เราจะทำยังไงกันดีคุณ
เพราะคุณแท้ๆเลยไม่น่าใช้เงินเกินตัวเลยอะตวงชอบไปเที่ยวต่างประเทศซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมใบละเป็นแสนแสนนี่คนอื่นเขารวยจริงตวงแต่เรารวยปลอม
เอาเอาเอาจะมาว่าฉันคนเดียวได้ยังไงคุณ ที่ตัวคุณน่ะ ทำมาเป็นตีกอล์ฟออกรอบในไทยอย่างเดียวก็ไม่พอยังจะออกรอบเมืองนอกอีก
นี่คุณ ผมทำงานระดับสูงนะมันต้องดูดีหน่อย คุณน่ะไม่ได้ทำงานอะไรทำไมต้องใช้กระเป๋าเดินไปแล้วเป็นแสนด้วยอ่ะ
ก็ ฉันเองก็ต้องสร้างภาพลักษณ์ทำให้คนอื่นนับถือเหมือนกันนี่
เฮ้ย เป็นหนี้บัตรเครดิตไม่พอนี่ต้องไปกู้หนี้นอกระบบเข้ามาอีกจะเอาตังค์ที่ไหนไปใช้เขาเนี่ย เออเอางี้ไหม คุณเอากระเป๋าบางส่วนไปขายใช้หนี้ไปก่อน
เออ คือ กระเป๋าอะ ฉันขายไปหมดแล้ว ไอ้ที่เห็นน่ะของปลอมทั้งนั้นแหละ
โอ้ยจะบ้าตาย
ใครมาพี่ เจ้าหนี้หรือเปล่า ถ้าพี่ไปเปิดประตูอะดูให้ดีๆก่อนนะ
อ่ะมามาเข้ามาก่อน
ครับ
ตวง มารู้จักกับนัทสิอดีตเพื่อนบ้านเก่า
สวัสดีค่ะคุณนัท
สวัสดีครับ
เชิญนั่งก่อนสิคะ
ไปอยู่เมืองนอกซะนานนี่กลับมาเที่ยวเหรอ
เปล่าครับ พอดีผมกลับมาทำธุรกิจแล้วนะครับ อ๋อแล้วฟางล่ะครับอยู่ไหม
ตั้งแต่พ่อแม่เราเสียนะ ฟางก็ย้ายออก เขาคงทนคิดถึงพ่อแม่ไม่ไหวอะ
แล้วพี่มีเบอร์ติดต่อฟางไหมครับ
โอ้นั่นน่ะสิเนาะ พี่ไม่มีอ่ะนั้นเสียใจด้วยนะ
อ๋อ ครับ เออ รู้แล้ว ว่าจะไปเดี๋ยวนี้แหละ เออ ผมต้องขอตัวก่อนนะครับ พอดีผมมีประชุมผู้ถือหุ้นนะครับพี่
อ๋อ
ครับ นามบัตรผมครับ ว่างๆนัดทานข้าวกันนะครับพี่
ได้เลยได้เลย
อุ๊ย คุณ ร้านอาหารเนี้ยหรูมากเลยนะ แสดงว่าเพื่อนคุณคนเนี้ยต้องรวยมากแน่ๆคุณเคยสนิทกันน่ะ ลองไปขอยืมเงินคนนี้ดูไหม
เอางั้นเหรอตวง
พี่กรณ์คุณตวงสวัสดีครับ นี่มาทานข้าวร้านผมกันนะครับ
เออนั้น พี่มีเรื่องอยากจะรบกวนหน่อยอ่ะพอจะมีเวลาคุยไหม
เรื่องอะไรล่ะครับพี่
เออ พี่ว่า จะมาขอยืมเงินแกซะหน่อยอ่ะ
พี่พูดเล่นหรือเปล่าครับเนี่ย ผมจำได้ว่าพี่นี่ทำงานบริษัทใหญ่โต ตอนนี้น่าจะเป็นระดับผู้บริหารแล้วนะครับ
<laughs> คือพี่เอาเงินไปลงทุนทำธุรกิจแล้วมันช็อตอ่ะพี่ก็เลยอยากจะมาขอยืมเงินแกไปหมุนก่อนสักล้านหนึ่งอ่ะ
โอ้ยเงินขนาดนี้เนี่ย ผมต้องไปถามหุ้นส่วนผมก่อนนะพี่ เพราะเงินที่ผมมีอ่ะมันไม่พอครับ งั้นเดี๋ยวพี่รอผมตรงนี้แป๊บนะครับ เดี๋ยวผมมา
ได้ได้ได้
พี่กรณ์ ทำไมมันไปนานนักอ่ะ หรือว่า มันจะหนีออกหลังร้านไปแล้ว
เฮ้ย จะมานี่ได้ไงอะฟาง
อย่าบอกนะ ว่าแกมากินร้านหรูแบบเนี้ย
พี่กรณ์คะ ที่พี่จะขายบ้านอ่ะเพราะว่าพี่เป็นหนี้ใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวนะ คนอย่างฉันเนี่ยเหรอเป็นหนี้นี่ฉันเงินเดือนเป็นแสนนะเว้ยฟางแกจะไปไหนก็ไปไปมันน่ารำคาญ
พี่กรณ์ พี่จะไล่หุ้นส่วนผมแบบนี้ไม่ได้นะ
เดี๋ยวนะ ฟางแกเปิดร้านอาหารตามสั่งไม่ใช่เหรอแล้วมาเป็นหุ้นส่วนนัดได้ไงเนี่ย
ฉันไม่ได้บอกเลยว่าฉันเปิดร้านอาหารตามสั่งอะพี่อะคิดไปเองคนเดียว
ฟางเขาเรียนเชฟมาครับใครๆก็ต้องการตัวดีนะที่ฟางเขาไว้ใจผมก็เลยมาเป็นหุ้นส่วนร้านผม
วันนั้นที่พี่เรียกไปพบอะฟางก็เอะใจแล้วว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆฟางก็เลยให้นัดไปแนะนำตัว แล้วพี่ก็ขอยืมเงินนัดจริงๆอะแบบนี้พี่จะแก้ตัวยังไง
เออฟางพี่ ยอมรับว่าพี่ใช้เงินเกินตัวจริงๆอ่ะคือพี่อยากได้เงินไปใช้หนี้นอกระบบอ่ะ
พี่เอาแต่ดูถูกคนอื่นไม่เคยดูตัวเองเลยแล้วบอกว่าเรียนจบดีมาทั้งคู่ ทำไมพี่โง่ไม่รู้จักบริหารเงินแบบนี้จนต้องไปขอยืมเงินนัดเขาอะ
เอาไงดีฟาง ใช้เงินพวกเขาไหม
เออเออ ฟางแกก็รวยขนาดเนี้ยแกช่วยพี่สักครั้งนะ
พี่เป็นหนี้นอกระบบเท่าไหร่ เดี๋ยวฉันจะเคลียร์ให้แต่ว่าพี่ต้องเซ็นยกบ้านและที่ดินของพ่อกับแม่ฉันคนเดียว
ตาย เห็นใส่ซื่อแบบเนี้ย ที่แท้ก็ร้ายไม่เบานะเราอะ
งั้นก็แล้วแต่นะ ถ้าพี่โดนเจ้าหนี้อุ้มไปสมบัติก็เป็นของฉันคนเดียว
เออ เอาไงอะ
นี่คือเงินที่ฉันจะใช้หนี้ให้พี่ เดี๋ยว เซ็นสละกรรมสิทธิ์มรดกซะ ว่าไงล่ะพี่
อืม ก็ได้ อืม
นี่ค่ะคุณเค
ขอบคุณครับ
ขอบใจมากนะน้องพี่
มันไม่ตลกไปหน่อยเหรอ สิ่งที่พวกคุณสองคนต้องทำคือต้องย้ายออกจากบ้านฉันภายในวันนี้
ฮะ
อะไรนะ
นี่แกกล้าไล่ฉันออกจากบ้านเหรอนี่บ้านพ่อแม่ฉันนะเว้ย
ก็เซ็นสละมรดกแล้วนี่ ตอนนี้บ้านนี้ก็เป็นของฉันคนเดียว
นางฟาง
ทำไม พี่จะทำอะไรฉัน นี่ไง สันดานที่แท้จริงของพี่มันก็ออกมาแล้วนี่ไง มันก็ดีแล้วแหละที่ฉันตัดพี่ตัดน้องกับพี่อ่ะ ฉันให้เวลาพวกพี่ถึงหกโมงเย็นวันนี้ ไม่อย่างนั้นฉันจะแจ้งตำรวจข้อหาบุกรุก ไปเถอะนั้น คนในครอบครัวเดียวกันแท้ๆ ถ้าร้ายต่อกันไม่มีความเห็นใจและช่วยเหลือกัน มันเจ็บยิ่งกว่าคนอื่นรังแกซะอีก บางทีพี่น้องท้องเดียวกันก็ไม่ใช่ safe zone ที่ดีของกันและกันเสมอไป ใครตบมุกวะ
ลืมปิดเสียง
ใครตบมุกวะ
ลืมปิดเสียงโทรศัพท์
ไอ้ แล้วจังหวะดี sound effect ไม่ต้อง
Cut.
ไหนพี่บอกจะเซ็นขาวอะ
เออ ขอโทษค่ะ
เออ ใช่
Cut.
คุณน่ะไม่ได้ทำงานอะไร ทำไมต้องใช้เงิน ไม่ใช่ใช้เงิน เอาใหม่
เอาลุกเอาลุก
นี่ แกลาก
พี่จะทำไมฉัน พี่จะทำไมฉัน
นี่แก
โอเคไหม safe zone.
เหรอ?